วิปัสสิสนมาตุจาคุมันตาสสิริมโตสิกิสปินามาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสปุสนมาตุนหาตกาสตปาสิโนนมาตุกกุสันตาสมาลเสนาปมาติโนโกนาคมนาสนมาตุพรามนาสวุสีมโตกาสปัสสนมาตุเวปมุตตาสสะปฏิอังคีรสาสนมาตุสัพยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธรรมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาหิตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ